ปังปอนหลังจากที่เราพี่น้องกลับไปฝึกมา
ถึงเวลาที่เราสองคงจะมาเอาคืน
ฮ่า
มาเอาคืนเหรอ เอาสิเอาสิเอาสิ
ไม่ต้องถึงสิบปีเราพี่น้องสองคนก็มาเอาคืนได้ โอ้ยโจ เฮีย
ทหาร ช่วยเราด้วย
เว้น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  หนุ่ยมาแววลูกพี่
ทหาร
ฮะ
พาเรากลับปราสาทที
อะไรนะปราสาทหรือ <laughs> แบบนี้ต้องเบลอเบลอแน่ๆลูกพี่อ่ะได้จัดไปปราสาทก็ปราสาทอย่าให้เสียไปละเว้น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 